สองอธิตตะปริญญยายสูตรเอวัมเมสุตตังเอกังสมยังภะควาขยายังวิหรารติขยาสีเสสัตทิงพิกขุสหัสเณนะตัดระโหภะควาพิคขุอามมนเตสิ สับพังพิขเวอธิตตังกินจากพิฆเวสับพัง <2002. nova. S 2> อธิตตังจากข่มพิฆเวอธิตตังโรปาอธิตตาจากขู่วิญญาณังอธิตตังจากขู่สัมภโสอธิตโตยามปิทางจากขู่สัมภะปัจจะยาอุปชาติเวทยตังสุขังวาทุกขังวาอัตุขะมะสุขังวาตัมปีอธิตตังเกณะอธิตตังอธิตตังลาคขินาโทสักขนาโมหคกนาอธิตตังชาติยาชรามระเนนะ โสเกหิปร so ิเทเวหิทุกเขหิโทมนาเสหิอุปยาเสหิอธิตันติวทามิ โสตังอธิตังสัทธาอธิตตาโสตะวิญญาณังอธิตังโสตะสัมภโสอธิโตยามปิทางโสตะสัมภสะปัจจยาอุปชาติเวทายังสุขังวาทุกขังวาอัทุกขะมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามระเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุเขหิโทมนาเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวทามิคานังอธทิตตังคันทาอธทิตตาคานาวิญญาณังอธทิตตังคานาสัมภโสอทิตโตยามปิดทางคานะสัมภสะปัจจยาอุปชาติเวทยยตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวา ตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังลาคคินาโทสักคินาโมโหคินาอาทิตตังชาติยาชารามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนสเสหิอุปยาเสหิอาทิตตันติวะธรมิชิวหาอาทิตาาตาระสาอาทิตตาชิวหาวิญญาณังอาทิตตังชิวหาสัมภัสโอะอาทิตโตยามปิดทางชิวหาสัมภัสสะปัจจยา ปุปชาติเวทิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขามาสุขังวาตั้มปีอธทิตังเกนะอทิตังอทิตังลาคคกินาโทสักินาโมหคินาอะทิตังชาติยาชารามระเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนสเสหิอุปยาเสหิอทิตังติวธามิ กายโยอธิตโตโูธัพาอธิต,ตากายะวิญญาณันางอธิตังกายะสัมภสุอธิตโตยามปิทางกายะสัมภสัปัจจายาอุปชาติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอัทุกขะมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคคินาโทสักคินาโมูหคินาอธิตังชาติยาชารามะเนนะ โสเกหิปร so ิเทเวหิทุเขหิโทมนัสเสหิอุปยาเสหิอธทิตติวัามิมะโนอาทิตโตธรรมะอาทิตตามะโนวิญญาณังอธทิตตังมะโนสัมภโสอาทิตโตยามปิดทางมะโนสัมภะสะปัจจยาอุปชาติเวทยตัง สุขังวาทุกขังวาอทุกขมมามะสุขังวาตัมปีอธิตังเกนะอทิตังอทิตังลาคินาโทสคกนาโมหคินา,า,นาอทิตังชาติยาชารามระเนนาโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมณสเสหิอุปยาเสหิอทิตันติวทามิเอวังปสัสสังพิขเวสุตตวาอาริยาสาวกโกจกขุกสมิงปีนิพพินทติ รูปเสปสุปินิพินทัตติจักขูวิญญาณนปีนิพินทัตติจกักขูสัมผัสเสปินิพินทัตติยำปดทางจากักขูสัมผัสสะปัจจยาอุปชาติเวทยตงังสุขังวาทุกขังวาอัทุขะมาสุขังวาตัสมิงปีนิพินทัตติ โสตสัมมิปีนิพินทัตติสัพเทสุปินิพินทัตติโสตเวญญาณิปีนิพินทัตติโสตสัมภะเสปินิพินทัตติยามปิทางโสตสัมภัสัปจยาอุปัชติเวทยยตังสุขังวาทุกขังวาอัทุกขามสุขังวาตัสมิงปีนิพินทัตติคานาสมมิงปีนิพินทัตติคันเทสุปีนิพินทัตติคานาวิญญาณีปีนิพินทัตติคานาสัมภะเสปีนิพินทัตติ ยามปิดทางคานาสัมภัสสะปัจจยาอุปชาติเวทยยตังสุขังวาทุกขังวาอัตุขามาสุขังวาตัสสมิงปีนิพินทติชิวหายาปีนิพินทติรเสสุปีนิพินทติชิวหาวิญญาณนปีนิพินทติชิวหาสัมภเสปีนิพินทติยามปิดทางชิวหาสัมภัสสะปัจจยาอุปชาติเวทยยตังสุขังวาทุกขังวาอัตุขมาสุขังวาตัสสมิงปีนิพินทติ Defense กายะสมิงปีนิพินทติโพธเพสุปีนิพินทติกายะวิญญาณปีนิพินทติกายะสัมภะเสปีนิพินทติยามปิทางกายะสัมภาสาปัจจยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอัตุขมาสุขังวาปะสมิงปีนิพินทัติมานัสมิงปีนิพินทติธรรมสุปีนิพินทัติ มโนวิญญาณนิปีนิพินทติมโนสัมภเสปินิพินทติยามปิทางมโนสัมภสสบป,ปัจจยาอุปปัชชติเวทยายตังสุขังวาทุกขังวาอะทุกขามะสุขังวาตัสมิงปีนิพินทตินิพินทางวิราชติวิราคาวิมุตติวิมุตตัสมิงวิมุตตมีติ ยานางโหติขีณาชาติวุสิตังพัมมะจริยังกะตังกรณียังนาปรางังอิทัตตายาติปชานาตีติอิทมัมโบจัพภะควาอัตตมนาเตพิกขูภะควะโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจัปะนะอวยยากรณสงพันญามาเนตัสสะภิขูสหัสสะ อน,นุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิวิมุตจิงสูติ 13. อนัตตลักณาสุดตังเอวเมสุตังเอกังสมยังพระขวาพระนาศิยังวิหารติอิสิปตันเนมิคาทายตัตะตะโขพระขวาปัญจวิวัคขิเยพิกขูอมามันมาเตสิ รูปังพิขเวอนัตารูปังสาหิตทางพิขเวอัตาอภวิสะนายทางรูปังอาภาทายะสังวตัตเตยะลบเพศจารูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอาโหสีติยัสมาจกโขพิฆเวรูปังอนัตาตัสมารูปังอาภาทายะสังวัตตินะจัลพติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอาโหสีติ เวทนาอนัตตาเวทนาจหิทางพิขเวอัตตาอภวิสสะในิทางเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะรับเพทจักเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอาโหสีติยัสมาจัโขพิขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตติณจะรัพติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอาโหสีติ สัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทางพิกเวอัตตาอภวิสสะนัยทางสัญญาอาภาทายะสังวัตเตยะลับเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอาโหสูอาโหสีติยัสมาจะโขพิกเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาภาทายะสังวัตติณะจะลพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอาโหสีติ สังขาราอนัตตาสังขาราชัยทางพิกเวอัตตาอภวิสังสุขนายทางสังขาราอาภาทายาสังวัตเตยุงรับเพทจะสังขารสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอาเหสุนติยัสมาจกโขพิกเวสังขาราอนัตตาตัสมาสังขาราอาภาทายาสังวัตันตินะจัลปติสังขารสุเอวังเมสังขาราโหนตุ เอวังเมสังขารามาอาเหสุนติวิญญาณังอนัตตาวิญญาณานใจทางภิกขเวอัตาอภวิสสะนยิทังวิญญาณังอาพาทายสังวัตเตยะรับเพศจักวิญญาณีเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอาโหสีติตัสมาจากโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัศมาวิญญาณังอาพาทายสังวัตติ ณจัลปติวิญญาณีเนเอวังเมวิญญาณันางโหตุเอวังเมวิญญาณันางมาอาโหสีติตังกิงมัญญถาพิขะเวรูปังนิจังวาอานิจังวาติอนิจังพันเตยามปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยามปนานิจังทุกขังวิปรินามธทำมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถาภิกเวเวทนานิจาวาอนิจาวาติอนิจาพันเตยังปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยังปนานิจังทุกขังวิปริณามะธรรมังกัลลังตังสมานุป,ปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโะะสมเอโมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมญฑาถาพิกเวสัญญาณิจาวะอนิจาวาติอนิจาวนจาันเตยปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขงงัขง,กขงพันเตยปนานิจังทุกขังวิปรินามะทำมังกัลลังนุตังสมานุปัสสิตุงเอตังมะมาเอโสหามัสมีเอโสเมตตาติโนเหตตังพันเต ตังกิงมยถาพิขเวสังขารานิจาวะอนิจาวาติอนิจาพันเตยามปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจังทุกขังวิปริณามะทำม,มังกัรลังตังสมานุป,ปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมีเอโสมเ,อโเมอตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญาถาพิฆเววิญญาณางนิจังวาอนิจังวาติอนิจังพันเตยังปนานิจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยังปนานิจังทุกขังวิปรินามธทำมันกัรลังนุตังสมนุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมตตติโนเหตังพันเตตัสมาติหาพิขเวยังกินจิรูปังตติตานาคตะปัจจุปันนัง อาชตาวาพหิตวา,วาโอลาลิกังวาสุขุมังวาฮีนางวาปณิตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังโรปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมิณนะเมโสอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัม,มปัญญายะทัถ,าถาพังยากาจิเวทนาอติตานาคตะปัจจุบนนา อัช ah ัตวาพระหิทวาโอลาลิกาวาสุคุมาวาเฮนาวาปานิตาวายาทูเรสันติเกาวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมิ ณเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญาญาทัตพังยากาจิสัญญาอตีตานาคตาปัจจุบันนาอชตวาพระหิตวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาฮีนาวาปณนิตาวาญาทูเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหักมัสมิณเมโสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมมาปัญญาญาทัตพัง เยเกจิสังขาราอติตานาคตะปัจจุบ ah ันนาอชตวาพระิทวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาอีนาวาปณนิตาวาเยทูเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมิณเมโสอัตตาติเอวะเมตังยัถาภูตังสัมาปัญญายาทัทธพัง ยังกินจิวิญญาณังอตีตาณาคตะปัจจุบันนังอชตังวาพระหิทธวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายันทูเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมิณเมโสอัตตาติเอวะเนตังยถาภูตังสัมาปญายยาทธาภังเอวังปะสังพิขเวสุตตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปีนิพพินทติ เวทนายาปินิพินทัติสัญญายาปินิพินทัติสังขารสุป,ปินนิพินทัติวิญญาณสมิปินนิพินทัตินิพินทางวิรัชติวิราคาวิมุตติวิมุตตสมิงวิมุตตมมติ ยานางโหติขีนาชาติวสิตังพัมมะจริยังกับตังกรณียังนาปรางังอิทัตตาญาติปชานาตีติอิทโมจะภควาอัตตมนาปัญจวัคคียาพิกขุภคว,วัตโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจัปมณโวยญากรณสมิงพันยมาเนปัญจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสะเวหิจิตตานิ วิมูดจริงสูติ